เฮ้ย งานเนี้ยสิงปาร์กอ่ะกูเตรียมเขาช้างดาวไว้แบบคู่ใหม่อ่ะ ไว้โชว์สาวในงานงานเนี้ยหญิงกูเพียบ
เฮ้ยโยกเราตามมาจากไหนวะ
มันได้มาจากกองขยะได้มา5 คู่
ห้าคู่เลยเหรอวะ ทำไงวะโยก
ไอสัตว์ ของนี้มันต้องเรียนวะ ก็กองขยะไง กูอะได้มา3
เลขสองอ่ะ
แม่งไปเจอเด็กร้านเกม นั่งดู NK อยู่ แม่งลั่น แต่อีกห้ายิ่งกว่านะ แม่ง ดูเสร็จแล้วมาขอว่าไปโยงว่ะ
อย่าบอกนะว่ามึงให้อ่ะ
ไอ้ตี้มองหน้ากูดิ ดูดิดูดิ มองกูตรงๆกูแม่งได้สัตว์อะ
มึงว่าสิงปาร์คเนี่ย ใครแม่งน่ากลัวสุดวะ
โยงเว้ย มีโยงก็ต้องมีคอขอคอขอเป็นไงเป็นไงเป็นไง กูแม่งได้ป่ะติ
แต่ก็ว่ากนกกับชื่นว่ะ
พวกมึงนี่แม่งไอ้เหี้ยกูให้มัดรวมมาเลย กูเอาตอนนี้แม่งยังได้เลย กระโดดกับชื่อใช่ไหม กูแม่งจัดเองเลย กับชื่อใช่ไหม
มึงเนี่ยอะไรไอ้เหี้ย
อ้าว
งานเนี่ยกนกตูดบานอ่ะแม่งเอาจริงแน่แก๊งเนี่ยแม่งโหดสัตว์เลย
อิลลี่มึงโกเชี่ยอะไรเนี่ยมีกูอยู่อ่ะ ฮะไอ้สัส
ไม่ต้องกลัว เข้าใจนะ เข้าใจตรงกันนะบิลลี่นะ ไอสัตว์กูตบโชว์แม่งเลยตอนนี้มาดิ มาดิ
มาดิมาดิ
พี่ดูนั่นสิ
หยุดเว้ยเอาเปล่าสัส แหวไอ้สัส
กระโดดแม่งมาคนเดียวว่ะ
ไอ้โยง ไอ้สาม